สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Somrak Channel ก็มาพบกันอีกครั้ง วันนี้ก็จะพามาคิดวิเคราะห์นะครับ ว่านักตบสาวไทย 24 คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าใครจะได้ไปต่อนะครับ ที่ซีเกมส์ที่ประเทศกัมพูชาครับ
And that I caught you like that.
ถ้าตบสุดสวยนี่ไม่ใช่ใครครับเพียวอัชราพรคงยศ สังกัดสโมสรซาริเย่ตุรกี ตำแหน่งหัวเสา เจ้าของฉายาตบสนั่นลั่นทุ่ง สำหรับผมให้คะแนน 100% ครับ ฟันธงไปต่อ คนต่อไปครับบุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีก็เล่นที่สโมสรซาริเย่ตุรกี เหมือนกับน้องเพียวนะครับ ตำแหน่งหัวเสา ก็ฟันธงครับไปต่อ 100% สำหรับคนนี้ครับพิมพิชยาโกกรำนะครับ คนบุรีรัมย์ก็สโมสรคุโรเบะนะครับจากญี่ปุ่น ตำแหน่งบีหลังสำหรับผมก็ให้ไปต่อครับ 100% ฟันธงครับ
Guess I'm a little unconventional.
คนต่อไปครับ โมเมธนัชชาสุขสดนะครับ อันนี้ก็เล่นอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับสโมสรโอกายาม่านะครับตำแหน่งบีหลังสำหรับผมก็ให้น้องโมเมนะครับ 100% เต็มครับ ฟันธง
To put your heart in my hands. But if you give me just a little
คนต่อไปครับแนนทัดดาวนึกแก้ง อันนี้คนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็เล่นอยู่ที่สโมสรของญี่ปุ่นครับ JT มาเวลรัตนะครับ ก็เล่นในตำแหน่งบอลเร็วนะครับสำหรับแนนทัดดาวผมให้ 100% ครับไปต่อฟันธงครับ
Light bulb goes off in your head. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh.
คนต่อไปครับเตยหัตถยาบำรุงสุขครับ นี่ก็เล่นอยู่ที่ญี่ปุ่นของสโมสรโตโยต้าโอโตบอดี้แควนซีก็เล่นในตำแหน่งบอลเร็วนะครับสำหรับเตยหัตถยา ผมให้ 100% ครับได้ไปต่อ
Odd.
I love to make a mess.
คนต่อไปครับปลาวานปียนุชแป้นน้อย อันนี้ก็เล่นสังกัดสุพรีมพิทยะชลบุรีอีเทค ในตำแหน่งตัวรับอิสระ สำหรับผม ให้ปิยนุชไปต่อครับ 100% ต่อไปครับชมพู่พรพันธ์เกิดปราด อันนี้เล่นอยู่ที่สโมสรของโรมาเนียนะครับ ลาปิด บูคาเรสต์นะครับในตำแหน่งตัวเซตนะครับ อันนี้เป็นมือเซตระดับโลกนะครับ สำหรับผมนะครับให้ ชมพู่นะครับ ได้ไปต่อ 100% นะครับฟันธง
It's like every time I walk into the room, you know you want what I have.
คนต่อไปครับใบเตยณัฐิมากุบแก้วอันนี้เป็นคนสกลนครนะครับ เขาเล่นสโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทค เล่นในตำแหน่งหัวเสานะครับ สำหรับผมนะครับ ให้ใบเตย 60% ครับ ฟันธง
Goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm
คนต่อไปครับเหมยพัชราพรสิทธิศาสตร์ อันนี้เล่นในสโมสร นครราชสีมา อุ้ยหวางคิวมันซีบีซี สำหรับผมนะครับ ให้เหมย ไปต่อ 50% ครับฟันธง คนต่อไปครับเอสริมามานกิจ นี่ก็เล่นอยู่ที่สโมสรนครราชสีมาอุ้ยหวางคิวมินซีวีซี อันนี้เล่นในตำแหน่งตัวเซต ผม ให้ 90% ครับฟันธง
Never had. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on.
ต่อไปครับแคทดารินปินสุวรรณนะครับอันนี้เป็นคนขอนแก่นนะครับ เล่นให้สโมสรขอนแก่นสตาร์วีซี ในตำแหน่งหัวเสา สำหรับแคทนะครับ ผม ให้ 90% ครับ ไปต่อฟันธงครับ
Love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 guess I'm a little unconventional.
ต่อไปครับเหมียววัชริยานวลแจ่ม อันนี้เล่นให้สโมสรสุพรีม ทิพยชลบุรีอีเทคนะครับ เล่นในตำแหน่งตัวรับอิสระ สำหรับผมนะครับให้เหมียว ไปต่อ 50% ครับ
Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess.
ต่อไปครับยูณัฐพรสนิทกลาง อันนี้เป็นคนโคราชนะครับ เล่นให้กับสโมสรนครราชสีมา อุ้ยหวาง คิวมิน CVC นะครับ เล่นในตำแหน่งตัวรับอิสระนะครับ สำหรับโอกาส ไปต่อผมให้ 80% ครับฟันธง ครับ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back.
สำหรับคนต่อไปครับโสโสริยาพรหมล่า โสเป็นคนเชียงรายนะครับ สำหรับทีมที่เล่น ก็คือสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคนะครับ โสเล่นในตำแหน่งตัวเซตนะครับ สำหรับผม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วสำหรับโสนะครับ 60% ครับ ฟันธง
But you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little.
ต่อไปครับ เอสุภัตราไพโรจน์นะครับ สำหรับเอก็เป็นคนสุโขทัยนะครับ อันนี้ก็เล่นให้ต้นสังกัดก็คือสุพรีมชลบุรีอีเทค เล่นในตำแหน่งตัวรับอิสระ สำหรับเอสุภัตรานะครับ ซีเกมครั้งที่แล้วก็ติดทีมชาตินะครับ ก็ เป็นแชมป์นะครับ สำหรับปีนี้นะครับ ผมให้ เอสุภัตราไปต่อ 80% ครับฟันธง
That it's a gamble to put your heart in my hands. But if you give me just a little time, I'll show you something you never had.
Never had. Turn it on, turn it off.
คนต่อไปครับยุ้ยชิตพรกำลังมาก ยุ้ยเป็นคนชัยภูมินะครับ สำหรับต้นสังกัดก็คือนครราชสีมานะครับ วิหวาง คิวมันซีวีซีนะครับ สำหรับยุ้ยก็เล่นในตำแหน่งบอลเร็วนะครับ สำหรับผม ให้ยุ้ย ไปต่อครับ 70% ครับฟันธงครับ
Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, oh, oh.
คนต่อไปครับดาวกัตติกาแก้วพินนะครับ ซึ่งดาวเป็นคนนครปฐมนะครับ สำหรับดาวเล่นให้ต้นสังกัดก็คือนครนนท์นะครับ เล่นในตำแหน่งหัวเสา สำหรับดาวกัตติกาแก้วพิน ผมให้ไปต่อ 50% ครับฟันธง
Bulb goes off in your head. You say I'm a little
คนต่อไปครับเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศ เล่นให้ต้นสังกัดนครนนท์นะครับ ในตำแหน่งหัวเสา วริศรา เด่นทั้งเกมรับและก็บุกได้ดีนะครับ สำหรับผมคิดให้ เฟิร์นวริศราไป 60% ครับฟันธง
Guess I'm a little unconventional.
สำหรับดาวเด่นคนใหม่ครับบีมกาญจนาศรีใสแก้ว เล่นให้ต้นสังกัดนครนนท์นะครับในตำแหน่งหัวเสา สำหรับผมนะครับให้กาญจนาศรีใสแก้ว ไปต่อ 60% ครับ ฟันธงครับ
And that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have. I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right.
คนต่อไปครับนุชสุทัศตาเชื้อวูหลิมนะครับ สำหรับนุชก็เล่นให้สุพีมทิพยชลบุรีอีเทคนะครับ ในตำแหน่งตัวรับอิสระ สำหรับนุชนะครับ2 ปีที่แล้วก็ไปป้องกันแชมป์นะครับที่เวียดนาม สำหรับผมให้ นุชสุทัศตา ไปต่อ 90% ครับฟันธง
Oh, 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 oh. Guess I'm a little
คนต่อไปครับอุ้มสุนิตราศรีบาน อุ้มก็เป็นคนมหาสารคามครับเล่นให้ต้นสังกัดก็คือขอนแก่นสตาร์วีซีในตำแหน่งหัวเสาสำหรับอุ้มนะครับผมให้ไปต่อ 70% ครับฟันธงครับ
It's like every time I settle down, I turn around and want what I had.
ต่อไปก็มาพบกับเลียจรัสพรบรรดาศักดิ์นะครับ เล่นให้ต้นสังกัดนครราชสีมาอุ้ยหวางคิวมินซีวีซีเล่นในตำแหน่งบอลเร็วนะครับสำหรับจรัสพรก็ไปเล่นซีเกมเมื่อ 2 ปีที่แล้วที่เวียดนามนะครับสำหรับปีนี้นะครับผมให้ไปต่อ 99% นะครับฟันธงคนสุดท้ายครับไก่วิมลลักษณ์ธนพันธ์นะครับสำหรับไก่ก็เล่นให้ขอนแก่นสตาร์วีซีนะครับในตำแหน่งบอลเร็วนะครับสำหรับไก่ผมให้ไปต่อครับ 60% ครับฟันธงครับสำหรับวันนี้ครับ Somrak Channel ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับมากดไลค์กดแชร์ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับถ้าวิเคราะห์ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยครับสวัสดีครับ